หากจะทำอะไรก็ทำให้มันสบายสบาย ก็มันทำด้วยใจจะทำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมสบายสบาย Channel ครับผม ขออนุญาตนะครับ อาจจะมองไม่เห็นหน้านะครับท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่กลางทุ่งนานะครับ ผมพอดี จะมามัดข้าวนะครับที่เกี่ยวไว้ได้2-3 วันนะครับ แล้วก็จะนะครับขนใส่รถนะครับ กลับไปฟาดนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ มีข้าวไม่เยอะครับผม ข้าวนาแปลงนี้จะ ไม่เยอะครับผมเพราะว่าแปลงนี้เป็นแปลงเล็กครับผมนาแค่2-3 ไร่นะครับ ส่วนแปลงใหญ่จะใช้รถเกี่ยวนะครับ แปลงใหญ่23 ไร่นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องครับมาชมบรรยากาศเลยครับผมช่วงนี้ก็เป็นเช้านะครับ ที่จริงก็มารอบนึงนะครับ ผมมารอบนึงแต่ว่าหาตอกนะครับ ที่ใช้มัดข้าวก็หมดนะครับ ก็เลยกลับไปกินข้าวนะครับ เช้าที่บ้านแล้วก็เอารถไถนะครับ มาขนด้วยนะครับผมไปติดตามบรรยากาศเลยครับผมท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมอันนี้คือตอกนะครับ ตอกมัดข้าวครับผมตอกมัดข้าวก็จะใช้ไม้ไผ่นะครับในการ ทำเป็นเส้นนะครับผม นะครับ ในการมัดข้าวนะครับ ไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือนะครับพนักงานที่ให้มาช่วยช่วงนี้ปิดเทอมนะครับ นี่คุณนริศลานะคุณดวงนภานะครับกิรติไม่ได้มา
ตามมาที่หลัง
ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้มัดข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นการ นะครับนำรถไปขนนะครับ ขนเพื่อจะเอาไป ไว้ที่บ้านแล้วก็จะฟาดนะครับ อันนี้คือรถที่จะใช้ขนนะครับ เป็น บ้านผมเรียกว่ารถสลี่นะครับ เป็นรถไถเดินตามพ่วงกับรถพ่วงที่สร้างขึ้นเองนะครับ นี่เราก็จะใช้ผ้ารองนะครับไม่ให้ข้าวร่วงลงพื้นนะครับท่านผู้ชม รถพร้อมคนพร้อมนะครับ ไปกันเลยครับ มายกมาคนนี้มาเร็วโอเคครับ มาพนักงานด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า มานี่มาด้านหน้าลูก หนึ่งสองสามเอาหมากมันขึ้นก่อนลูก
ในรถยนต์บึ้มรถ
โอ้เก่งเก่งคุณนี่มันยังหอดสักกันครับ อึ๊บหนึ่งสอง เจ๋ว
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에.
ตอนนี้เราก็ได้นำข้าวมากองรวมกันแล้วครับผมก็จะนะครับหลังจากนี้ก็จะทำการฟาดข้าวนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพบกันนะครับในคลิปต่อไปของการคาดข้าวนะครับ